ครับผมก็สวัสดีครับ ก็พบกับผมอีกนะครับผมนะจากร้าน Numusic เช่นเคยนะครับผมนะวันนี้นะครับ ผมมีสินค้ามาแนะนำกันอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็จะเป็นอ่าขาแขวนกีตาร์นะครับผมนะก็ ขาแขวนกีตาร์ตัวนี้นะครับผมนะทำจากอ่าเหล็กนะครับผมนะเหล็กหนานะครับอย่างดีเลยนะครับผมนะ ก็เจ้าตัวนี้นะครับเป็นที่แขวนกีตาร์แบบไม่ต้องเจาะนะครับผมนะก็คือต้องหาอะไรเกี่ยวไว้อ่าตรงนี้อย่างนี้นะครับผม นี่ เป็นอ่าแบบนี้เลยนะครับ สามารถหันซ้ายขวาได้นะครับผมนะ นี่สามารถห้อยอูคูเลเล่ห้อยเบสกีตาร์ไฟฟ้านะครับกีตาร์โปร่งได้หมดเลยนะครับผมนะ นี่น้ำหนักรับน้ำหนักได้ดีนะครับผมนะเหล็กหนานะครับผมนะอันนี้รับประกันเลยนะครับผมนะก็เจ้าตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมนะนี่ก็ท่านไหนสนใจนะครับ สามารถติดต่อ inbox มาได้เลยนะครับผมนะหรือท่านใดสะดวกอยากจะเดินทางมาดู ขาแขวนหรือสินค้าตัวอื่นที่ร้านก็สามารถเชิญมาที่ร้านได้เลยนะครับผมนะนี่ โอเคนะครับผมนะก็ขอฝากร้าน Numusic ไว้ด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับผม